สวัสดีครับสวัสดีก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชายนานาสาระนะครับกับ คลิปนี้ก็มาพูดถึง หมอลำ น้อยเบบีวันใหม่อนัตยา เพชรบ้านแพงนะครับ ก็ มีข่าวคราวด่วนนะครับก็ผมมาทำคลิปนี้ก็ได้นั่งดู น้องวันใหม่ไลฟ์สดก็ มีเรื่องให้ต้องคิดและก็ตามคาดนะครับ ก็วันใหม่ก็จะขึ้นวงสอง ทั้งนี้ทั้งนั้น จะ อยู่ตลอดฤดูกาลหรือไม่ ก็คอย ติดตามความเคลื่อนไหวของผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะชี้แจงมาอีกทีนะครับ ก็ ช่วง 2-3 วันนี้น้องวันใหม่ขึ้นวงหนึ่งก็กระท่อนกระแท่นหยุดบ้างลาบ้าง ไม่สบายบ้าง ก็ มีข้อสงสัยเหมือนกัน ก็เคย พ่อกรรชัยเคยโพสต์ไว้อาทิตย์ที่แล้วก็นั่นแหละคอยติดตาม นางเอกน้องใหม่เร็วๆนี้ก็นั่นแหละ วาง ทิ้งปริศนาไว้อาทิตย์ที่แล้วแฟนๆคงจะจำได้นะถ้าติดตามของพ่อกรรชัย ก็คงจะนั่นแหละ คงจะเป็นคนนี้แหละนะครับที่จะขึ้นวงสอง ทั้งนี้ทั้งนั้นจะไปช่วยตลอดฤดูกาลหรือว่า ถาวรเพราะช่วงหลังๆนี้น้องวันใหม่ก็ เกิดอาการไม่กระท่อนกระแท่นไม่ค่อยสบายนะครับเป็นเด็กเป็นเล็กก็นั่นแหละตามคาด ความทน จะมีงานทุกวันก็คงจะ ไม่ไหวเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ความอดทน คงจะไม่เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็คอยดูคอยติดตามดูว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะว่าอย่างไรกับน้องวันใหม่จะขึ้นวงสอง จะถาวรหรือไปช่วย สร้างกระแสชั่วคราวชั่วคราว ซึ่งน้องวันใหม่ก็เริ่มมีกระแสนะครับ แฟนๆคงว่าตามนั้นนะครับว่าน้องวันใหม่มีกระแสอาจจะไปดึงกระแส ให้วงสองนะครับเพื่อ สร้างกระแสให้บรรดา ผู้ว่าจ้างผู้เจ้าภาพได้รับรู้ว่ามีน้องใหม่ มีนางเอกใหม่มีนักร้องน้องใหม่มา ขึ้นวงสองนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ จะเรียกกระแส กลับมาให้ยิ่งใหญ่เหมือนวงหนึ่งได้หรือไม่นั้น ผมคิดว่าน้องวันใหม่ก็มีกระแสพอสมควรนะครับว่าเธอนั้นจะเรียกกระแสมาให้วงซองได้ขนาดไหน มันขึ้นอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนให้เธอ เปิดแสดงเปิดโอกาสเปิดสร้าง แสดงออก ด้านหน้าเวทีให้บรรดา เจ้าภาพได้รับรู้และ เห็นความสำคัญของน้องวันใหม่ว่า จะดึงดูดกระแสแฟนคลับแฟน เจ้าภาพ น้อยมากขนาดไหนก็นั่นแหละคอยติดตามเธอกันแล้วกันนะครับว่าเธอขึ้นวงสอง จะ ถึงสิ้นสุดฤดูกาลหรือว่าชั่วครั้งชั่วคราวนี้ต้องรอผู้หลักผู้ใหญ่ ทางบอสโจแล้วก็ พ่อการชัยนะที่ผู้ดูแลน้องวันใหม่นะครับผู้จัดการวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับว่า เรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงเท็จขนาดไหนเพราะว่าน้องวันใหม่เปิดเผยแล้วในไลฟ์สดวันนี้ก็วันว่าจะขึ้นวงสอง จะถาวรหรือแค่ตลอดฤดูกาลนี้ ก็ให้ต้องไปถามบอสโจเอาเอง ตามที่น้องเขาพูดมานะครับ ก็ต้องรอดูพ่อการชัยด้วยนะวันนี้ก็ยินดี ขอแสดงความยินดีกับพ่อการชัยนะครับที่ออกรถใหม่ ฟอร์จูเนอร์ใหม่เลยครับคันสีขาวป้ายแดงก็ คอยดู ทางช่อง พ่อการชัยด้วยนะครับว่า ออกรถใหม่แล้วจะมีความเซอร์ไพรส์อะไรความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆของน้องวันใหม่ว่า จะไปแบบไหนกับวงสองนะครับความเคลื่อนไหวของเธอ จะมีอะไรโดดเด่นสร้างกระแสดึงดูดแฟนคลับของสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ขนาดไหนก็นั่นแหละ ก็อยากให้บรรดาแฟนๆ ของน้องวันใหม่นะครับติดตามเธอด้วยนะครับกับวงสองว่าจะดึงกระแส ช่วย สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มากขนาดไหนก็ ค่อยๆติดตามก็แล้วกันนะครับ ช่วงสุดท้ายท้ายนี้ผมสมชายนานาสาระก็เอาสาระความเคลื่อนไหวของนักร้อง ดาวรุ่งดวงใหม่ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คือน้องวันใหม่อนัตยา เพชรบ้านแพงนะครับว่าเธอไปขึ้นวงสองแล้วจะสร้างกระแสให้มากขนาดไหนก็คอยติดตามและความเคลื่อนไหวของเธอด้วยนะครับ ช่วงสุดท้ายท้ายนี้ก็ขอให้บรรดาแฟนๆเพลงแฟนหมอลำจงมีความสุขในวันปีใหม่นะครับเดินทางให้ความปลอดภัยทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ